สวัสดีครับ ผมจะมาสอนใช้งานดาวน์โหลดบอท Copy ของเราครับ จาก ที เอ็น Copy Trade นะครับ เข้าไปที่โน้ตแล้วก็ดาวน์โหลดไฟล์ นี่นะครับ ผมโหลดมาไว้แล้ว มันจะไปอยู่ในดาวน์โหลด แล้วก็ลาก ลากออกมาไว้นี่ แล้วก็แตกไฟล์นะครับ พอเราแตกไฟล์เสร็จเรียบร้อย ให้เราไปเอาเมลที่แอด เอามาใส่ในนี้เลยครับ ใส่ปุ๊บ มันถึงจะเปิดได้ ครับ <coughs> เนี่ย ขึ้นสถานะออนไลน์ อันนี้คือ Copy จาก Master เรา ให้ใช้รูปแบบนี้นะครับ อันนี้คือ Copy จากเทรดเดอร์ชั้นนำ อันนี้คือทางกูเทรดเดอร์ชั้นนำคืออันดับโลกอะครับ เนี่ยแหละครับ ดูตรงเนี้ย มาที่ตั้งค่า <coughs> เงินจริง เงิน demo ลงเงิน เนี่ยครับ ถ้าเรา Copy Master เราแค่ลงเงิน จริง แล้วก็จำนวนเงิน แล้วก็บันทึกได้เลย ถ้าไปก๊อป top trader top โลก ให้เลือกสักประมาณ ยี่สิบ คน ไม่ต้อง martingale นะครับ ลงเท่าเดิม เล่น หนึ่ง นาทีหรือ ห้า นาทีก็ได้ แต่ว่าผมไม่แนะนำนะครับ top trader เราไม่รู้เขาเล่นเงินจริงหรือเงินปลอมหรือว่าเปิดบอทหรืออะไร เราไม่รู้เวลาที่เขาเล่นจริงเดี๋ยวเราจะเสียตังค์ครับ เนี่ยถ้า <coughs> top trader ก็ แต่มันจะ ถ้าเกิดเขาเข้าออเดอร์มันจะมาเข้ากับเราด้วยก๊อปสัญญาณเขา <coughs> เนี่ยครับ รูปแบบ ห้อง วี ไอ พี ก็ นี่ก็ชนะไปเท่าไหร่แล้วครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าแพ้หนึ่ง ไอ้นี่มีแตกไปหนึ่ง แต่ก็ยังบวกวันอาทิตย์ครับ ไม่น่าเล่น หนึ่งนาทีไม่มีเข้า ลองห้า เนี่ยครับ นี่ผมก็ ทำคลิปนี่แหละครับ รอบที่แล้วเขาก็ชนะ แต่ดิจิตอลจ่ายไม่ตรงผมเลยรออัปเดตจะเล่นแต่ไบนารี่ ลงห้าก็ได้ แค่นี้แหละครับ คร่าวๆ ไม่มีอะไรมาก รอตัวจริง วันพรุ่งนี้หรือวันอังคารนี่แหละครับ